ค่ะ จากโจทย์นะคะที่อาจารย์มอบให้เป็น quiz วันนี้นะคะ ก็จะมาอธิบายนะคะ โดยโจทย์ quiz ที่อาจารย์ให้ก็คือเป็น differential equation แล้วก็ให้หา transfer นะคะ function ซึ่งจากโจทย์นะคะ เราจะมี เราสามารถหาอ่ากระแสและแรงดันนะคะ ได้จากสูตร I เท่ากับ ซี วี dv by dt แล้วก็สองนะคะ V เท่ากับ L di by dt นะคะ เดี๋ยวเรามาหากันทีละตัวเลยค่ะ ตัวแรกนะคะหนึ่งฟารัดนะคะ มีโวลต์ก็คือมีมีความดันอ่ามีความดันเท่ากับตัวนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาหากระแสกันนะคะ กระแสของเขาก็คือจะเท่ากับ V ตัวนี้นะคะ เพราะเอามาจากสูตรนี้ค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่า เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ มันคือเส้นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า I ตรงนี้ค่ะ ก็จะเท่ากับ V O T เหมือนกัน ซึ่งเราจะต้องหาความต้านทานที่จุดหนึ่งเฮนรี่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ V O หรือรึบนี้นะคะ ซึ่ง V ที่หนึ่งโอห์มนะคะ หนูจะเขียนสัญลักษณ์อันนี้นะคะ จะเท่ากับ V ของหนึ่งเฮนรี่บวกกับ V ของหนึ่งฟารัดก็จะได้เท่ากับ V O T บวก V O แท็บนะคะ ซึ่งเราก็จะมาหากระแสนะคะ ซึ่งกระแสของตัวนี้จะเท่ากับ I ที่หนึ่งโอห์มด้วยค่ะ คือมันมาจากสูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ค่ะ ซึ่ง R ของเรามันเท่ากับหนึ่งอะค่ะ V นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการวน เค วี แอล นะคะ เป็นอย่างนี้ ก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น I คูณ R นะคะ ก็จะได้ หนึ่ง ก็ แล้วก็มาตัวหนึ่งเฮนรี่นะคะ ก็จะเป็น V ศูนย์แท็บ T แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้นะคะ บวก V ศูนย์ กับศูนย์ เพราะฉะนั้นย้ายข้างไปย้ายข้างมานะคะ ก็จะได้ สอง V ศูนย์แท็บแท็บ บวก V ศูนย์ T เท่ากับ V in นะคะ แล้วเราก็จะได้ แล้วเราก็จะได้สมการ differential equation แล้วนะคะ ซึ่งเราจะเอาสมการนี้ค่ะ ไปแปลงเป็น Laplace นะคะ ก็จะได้ แปลงเป็น Laplace ก็จะได้ สอง s กำลังสอง v ศูนย์ s บวกกับ s v ศูนย์ ศูนย์ บวกกับ v ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็บวก สอง v ศูนย์ s เท่ากับ v in s อันนี้เริ่ม t โอเค ซึ่งเราได้จากนี้นะคะ ค่าตัวนี้ก็จะเท่ากับศูนย์ แล้วก็จะเหลืออยู่ที่ สอง s สอง v ศูนย์ s บวกกับ สอง v ศูนย์ s เท่ากับ v in นะคะ ทำการย้ายข้างค่ะ ซึ่งย้ายข้างนะคะ เราก็จะได้ เอช เอส เนี่ยค่ะ มันจะเท่ากับ v in เอ้ย โทษค่ะ อ๋อ v v in ค่ะ ส่วน v out ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งนะคะ สอง s สอง บวก สอง นะคะ นี่คือคำตอบค่ะ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ